7 เมนูเด็ดสายเดลิเวอรี่มีอะไรบ้างในปี 2566 อันดับที่ 1 ข้าวกะเพรา เมนูขวัญใจ หรือว่าเมนูสิ้นคิด เพราะไม่รู้จะสั่งอะไรก็จะสั่งผัดกะเพรา กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะกะเพรา รสชาติที่ลงตัวเผ็ดพอดี และยังเลือกเนื้อสัตว์ได้ตามใจชอบอีก ในจานอาจจะมีไข่ดาวร้อนๆ พร้อมถ้วยพริกน้ำปลาเล็กๆ สำหรับคลุกเคล้าปรุงรสให้อร่อยมากขึ้น เมนูนี้ไม่ได้ดังแค่ในประเทศไทยนะครับ ทั่วโลกเขาก็นิยมกัน อันดับที่ 2 ข้าวผัด ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่เวลาไปนั่งร้านข้าวหรืออาหาร สั่งกันมาเกือบทุกโต๊ะ ข้าวผัดมีหลากหลายเช่น ข้าวผัดไข่ ข้าวผัดหมู ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดทะเล หรือแม้กระทั่งข้าวผัดต้มยำ ข้าวผัดเนี่ยเป็นเมนูที่ทำง่ายรวดเร็ว รสชาติที่แสนอร่อย ทานกับพริกน้ำปลาเหยาะด้วยมะนาวอีกเล็กน้อย กลายเป็นเมนูที่อิ่มง่ายๆ สบายท้องเลยครับ อันดับที่ 3 ข้าวมันไก่ เมนูอาหารยอดฮิต ด้วยความหอมของข้าวหอมมะลิหุงรวมกับน้ำสต๊อกไก่ โปะด้วยเนื้อไก่แสนชุ่มฉ่ำสู้ฟัน ทีเด็ดอยู่ที่สูตรน้ำจิ้มของแต่ละร้าน ยิ่งถ้าเสิร์ฟพร้อมด้วยน้ำซุปร้อนๆด้วยแล้วก็ชื่นใจ จานเดียวไม่พอครับ ขอเพิ่มต่ออีกแน่นอน อันดับที่ 4 ก๋วยเตี๋ยว อีกเมนูยอดนิยมของคนรักเส้น ไม่ว่าจะเส้นแบบไหนก็มีให้เลือก และที่เด็ดที่สุดก็คือเนื้อสัตว์มีให้เลือกหลากหลาย เคล็ดลับในการปรุงแต่ละร้านเนี่ยไม่เหมือนกัน ฉะนั้นมันคือสูตรเด็ดของการปรุงเพื่อมัดใจลูกค้าครับ ก๋วยเตี๋ยวมีหลายแบบ มีหลายเส้น เช่น ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ รสชาติของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะต่างกันมากๆครับ มีร้านเยอะมากที่ประสบความสำเร็จมัดใจลูกค้า ลูกค้าสามารถเลือกทานได้ทั่วประเทศเลยครับ อันดับที่ 5 ส้มตำ อาหารที่ได้ฟังแค่ชื่อก็ทำให้น้ำลายแตกฟองได้ทันที ด้วยความลงตัวของแต่ละรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นความเปรี้ยวของมะนาว ความหวานของน้ำตาล ความกลมกล่อมของน้ำปลา รวมไปถึงน้ำปลาร้า ทุกอย่างจะถูกใส่ลงไป กลายเป็นความกลมกลืนที่ลงตัวมากๆครับ อันดับที่ 6 ไก่ย่าง พูดถึงส้มตำแล้วของคู่กันราวกับกิ่งทองใบหยกคงหนีไม่พ้นไก่ย่าง ด้วยความหวานของหนังไก่ และความชุ่มฉ่ำของเนื้อไก่ กลิ่นหอมของเตาถ่านทำเอาใจฟู ยิ่งทานคู่กับส้มตำอีกแล้วก็คือ นิพพานที่แท้จริงครับ อันดับที่ 7 ผัดไทย เมนูที่แสนจะถูกใจทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ด้วยรสชาติหวานอมเปรี้ยวของซอสผัดไทยสูตรพิเศษในแต่ละร้าน รวมถึงเอกลักษณ์ของเส้นผัดไทยอย่างเส้นจันทร์ ความเหนียวนุ่มที่ใครได้ลิ้มรสแล้วก็ยากที่จะลืม ใครมาเมืองไทยไม่กินผัดไทยแล้วก็มาไม่ถึงเมืองไทยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เมนูไหนที่คุณชอบสั่งกินเป็นประจำบ้าง ผมเชื่อว่าใน 7 อย่างนี้มีหลายคนแน่ๆ ใช้บริการสั่งมากินบ่อยๆ และก็เกือบตลอดเวลาใช่ไหมครับ